เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ cellular asphyxiant ตัวอย่างของสารในกลุ่มนี้ก็ได้แก่พวกไซยาไนด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์นั่นแหละตัวหลักๆไซยาไนด์ก็มีข่าวดังเลยอยู่ช่วงหนึ่งก็คือข่าวคุณแอมไซยาไนด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยคือมีข่าวออกมาเรื่อยๆนะ อย่างเช่นเป็นแบบ เป็นนิสิตที่ไปช่วยฝึกงาน แล้วก็ลงไปในแบบพวกบ่อเกรอะหรือว่าบ่อท่อน้ำทิ้งได้กลิ่นอะไรบางอย่าง แล้วก็มีปัญหาเรื่องของ sudden collapse ไปหมดสติไป คนที่เข้าไปช่วยก็มีอาการเหมือนกัน หรือเจอในกรณีที่เป็นแบบคนเรือลงไปที่บริเวณห้องเก็บใต้เรือ แล้วก็ซึ่งจะเก็บเป็นพวกแบบปลา แล้วปลาเหล่านั้นนะมันมีการเน่าเสีย แล้วก็release ทำให้เกิดแก๊สไข่เน่าหรือแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์พอดมเข้าไปก็มีอาการหมดสติ พอคนเข้าไปช่วยก็มีอาการเหมือนกันอย่างเงี้ยแหละนะ ดังนั้นก็คือเป็นเรื่องที่พี่จะพูดถัดไปคือ cellular asphyxiant คือเป็นสารที่ไป inhibit การหายใจในระดับเซลล์ ตัวสำคัญก็คือไซยาไนด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์แล้วก็แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ ปกติกระบวนการสร้างพลังงาน ATP ของร่างกายเนี่ยจะผ่าน process glycolysis Krebs cycle แล้วก็ oxidative phosphorylation ซึ่งในตัว oxidative phosphorylation มันก็จะมีอีก2 process คือเป็น process electron transport chain แล้วก็เอา H บวกเนี่ยไหลผ่าน ATP synthase แล้วก็สร้างเป็นพลังงาน ATP ขึ้นมา ซึ่งกระบวนการ oxidative phosphorylation เนี่ยถือว่าเป็นกระบวนการสร้าง ATP หลักของร่างกายเลย มันสร้าง ATP ได้จนถึง 32ถึง34 เลยนะ ดังนั้นไซยาไนด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยไปทำอะไร ก็อันดับแรกตัวแรกไซยาไนด์มารู้จักก่อน ไซยาไนด์เนี่ยมีหลายฟอร์ม มีทั้งหมดเนี่ยด้วยกันอยู่ 3 ฟอร์ม ซึ่งจะต้องรู้จักนะคะ ฟอร์มแรกก็คือตัวฟอร์มที่เป็นแก๊สหรือว่าแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์ บางคนที่มียีนปกติผิดปกตินะจะได้กลิ่นว่าตัวแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์มันมีกลิ่นคล้ายๆเหมือนเป็นพวก bitter almond แต่ว่าไม่ได้กลิ่นทุกคนนะ ต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นคนที่มียีนผิดปกติ ฟอร์มที่ 2 คือในรูปแบบของ inorganic salt จะอยู่ในรูปของ solution อย่างเช่นเหยื่อของคนไข้ของคุณแอมไซยาไนด์เขากินน้ำยาล้างเครื่องเงิน น้ำยาล้างเครื่องเงินนี่แหละเป็นฟอร์มของโพแทสเซียมไซยาไนด์เนาะ ก็นอกจากนี้ก็คืออาจจะเป็นในรูปแบบของ inorganic salt ตัวอื่นก็คือโซเดียมไซยาไนด์ และฟอร์มสุดท้ายคือฟอร์มที่ 3 ที่เป็น cyanogenic compound แบ่งออกเป็น cyanogenic glycoside เจออยู่ในธรรมชาติ เช่น cassava คือมันสำปะหลังดิบ ต้องดิบด้วยนะคะ bamboo shoot หน่อไม้ดิบ แล้วก็ prunus seed ก็คือเป็นพวกแกนกลางเมล็ดของพวกแอปเปิลแอปริคอตหรือว่าเป็นพวกพีชพวกนี้ค่ะ ถ้าเคี้ยวแตกกลืนลงไปนะเยอะปริมาณที่เยอะๆ ก็ทำให้เกิด cyanide toxicity ได้ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือ cyanogenic chemical ได้แก่สารอะเซโตไนไตรหรือน้ำยาเอามาใช้ในการเป็นน้ำยาล้างเล็บเทียมอะค่ะ พวกนี้ถ้าเกิด exposure เข้าไปได้รับเข้าไปเนี่ยจะผ่าน CYP2E1 แล้วก็ release ทำให้เกิด cyanide toxicity ขึ้นมาได้ ทำคราวนี้ในแต่ละฟอร์มเนี่ย onset ของการเกิด toxicity ไม่เท่ากัน ถ้าเรา expose ในรูปแบบของแก๊สออกฤทธิ์ทันทีเลย คือเห็น clinical toxicity immediately ถ้าเป็นในรูปแบบของ inorganic salt เนี่ย ก็ onset ก็เร็วเหมือนกัน คือเป็นหลักวินาที หลักนาที แต่สำหรับ cyanogenic compound อย่างที่บอกไปก็คือกินไปแล้วมันต้องผ่าน process กระบวนการเช่น hydrolysis หรือว่ากระบวนการ metabolism ก่อนที่จะ release ให้เกิดไซยาไนด์ดังนั้น onset มันจะ delay ส่วนใหญ่แล้วจะตกอยู่ที่ภายใน onset เนี่ย3ถึง24 ชั่วโมง พอดีพี่อยากพูดนิดนึงว่าในตัวกลุ่มของ cyanogenic glycoside เนี่ย สารที่มันเป็น cyanogenic compound ที่อยู่ในแต่ละตัวนะ ถ้า cassava เนี่ยมันจะสาร cyanogenic compound ในนั้นจะชื่อว่า linamarin ถ้าเป็น bamboo shoot เนี่ยจะมีชื่อว่า taxiphyllin แล้วก็ถ้าเป็นตัวของ Prunus seed เนี่ยจะมีชื่อว่า amygdalin วิโอเค คือถ้าเรากินพวกนี้เข้าไปอ่ะ ต้องย้ำนะว่ากินเป็นแบบดิบๆก่อน ไม่ใช่ว่าแบบเราไม่สามารถที่จะกินมันสำปะหลังได้ ไม่สามารถกินหน่อไม้ได้ แต่ว่าปกติแล้วพวกมันสำปะหลังหรือหน่อไม้ที่เอามาใช้บริโภค มันต้องผ่าน process ก่อนนะไม่ได้สามารถที่จะแบบขุดขึ้นมาแล้วก็กินได้เลยทันทีนะ อย่างตัวพวกนี้ค่ะ อย่าง linamarin taxiphyllin หรือ amygdalin เนี่ย พอเรากินเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ มันจะต้องถูกแบคทีเรียย่อยก่อน โดยเอนไซม์ในแบคทีเรียที่ชื่อว่า beta D-glucosidase ย่อยสารต่างๆ เหล่านี้แล้วก็ release ทำให้เกิดไฮโดรเจนไซยาไนด์แล้วก็ทำให้เกิด cyanide toxicity ตามมา ดังนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลา มันจะไม่ได้มี onset เร็วเหมือนในรูปแบบฟอร์มที่เป็น gas form หรือว่า inorganic salt ต่อไปมาดูเรื่องของ mechanism กันบ้าง mechanism เนี่ยข้อแรกเหมือนกันทั้งไซยาไนด์และไฮโดรเจนซัลไฟด์คือมันไป inhibit cytochrome oxidase ตรง portion ที่เป็น cytochrome A3 portion อันนี้เหมือนกัน cytochrome oxidase อยู่ตรงไหน ถ้าน้องจำไอตัว electron transport chain ได้ cytochrome oxidase เนี่ยที่เป็น portion A3 portion เนี่ยจะอยู่บริเวณ mitochondrial complex 4 ก็คือจะมีผลเกี่ยวกับการไปบล็อกตัว electron transport chain ทำให้สร้างพลังงานไม่ได้ เอาหายใช้พลังงานโดยการใช้ออกซิเจนไม่ได้นะคะ อันนี้เหมือนกัน mechanism อันแรก ส่วน mechanism อันที่ 2 ก็คือไซยาไนด์ยังมี direct neurotoxicity โดยตรงได้ ด้วยการไป enhance NMDA receptor activity NMDA receptor เนี่ยเป็นชื่อของ receptor ของ neurotransmitter ตัวหนึ่งก็คือกลูตาเมต Clinical presentation ล่ะ มาได้ด้วยยังไงได้บ้าง ก็อาการทาง CNS เริ่มต้นปวดหัว anxiety agitate ตามมาด้วยซึมสับสน seizure coma ในรายที่ severe อาการทาง CVS มี initial tachycardia hypertension ก่อน ก่อนที่อาการจะตามมาด้วย bradycardia apnea เออไม่ใช่ apnea ขอโทษทีค่ะ bradycardia แล้วก็ hypotension ส่วนอาการทางปอดก็จะมีหายใจเร็ว แล้วก็ตามมาด้วย apnea หยุดหายใจไป อาการทาง GI ถ้ากินมาในรูปแบบของเป็น salt form จะมีฤทธิ์ irritate GI tract มีคลื่นไส้อาเจียนทำให้เกิด hemorrhagic gastritis ได้ อาการทาง systemic ก็จะมีปัญหาเรื่องของ metabolic acidosis severe hyperlactatemia skin จะเจอลักษณะของ cherry red skin เพราะว่าในเซลล์ในทิชชูไม่สามารถที่จะใช้ออกซิเจนได้ทำให้เลือดมันเป็นสีแดงเนาะไฮโดรเจนซัลไฟด์ล่ะ คล้ายเหมือนกันมาก คล้ายกันมาก clinical presentation ก็ใกล้กันมาก ๆ เลย คือซอสของตัวไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยเราพบได้จากที่ไหนได้บ้าง ก็คือเกิดจากกับ bacterial decomposition ของพวกโปรตีน เจอในบ่อน้ำทิ้ง เรือประมงในห้องเย็น natural source ก็เจอได้ อย่างเช่นในภูเขาไฟหรือว่าในบ่อน้ำพุร้อนอย่างเงี้ย อย่างถ้าน้องเคยไปภูเขาไฟเขาจะให้ใส่หน้ากากแล้วน้องก็จะได้กลิ่นฉุนๆอ่ะ อันนั้นน่ะคือกลิ่นของไฮโดรเจนซัลไฟด์เราใส่หน้ากากเพราะว่าเราไม่ได้อยากให้ได้รับไฮโดรเจนซัลไฟด์ในปริมาณที่สูงเกินเนาะ นอกจากนี้ยังเจอได้ใน industrial source อื่นๆ ในตามในตารางในสไลด์ แล้วก็มีชื่อให้สำหรับไฮโดรเจนซัลไฟด์นะ มันมีชื่ออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น knockdown agent หรือว่า knockdown gas เพราะว่าอะไรดมเข้าไปปุ๊บ คนไข้จะมีปัญหาเรื่องของ sudden loss of conscious เลยทันที ลักษณะพิเศษคือ clinical อ่ะเหมือนกับไซยาไนด์ทุกอย่างแหละ แต่มันมีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยจัดเป็นตัว irritant gas ด้วย ดังนั้นเนี่ยสามารถที่จะ irritate บริเวณ mucosa ได้ irritate mucous membrane irritate skin ถ้าโดนตาก็ทำให้มีอาการแบบแสบแสบตา เคืองตาตาแดงเนาะ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยสามารถ direct toxicity ต่อปอดทำให้เกิด acute lung injury แล้วก็ ARDS ได้ ลักษณะของกลิ่นไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยจะเป็นกลิ่นของ rotten egg หรือว่าเป็นกลิ่นของแก๊สไข่เน่า ตอนละก่อนที่เราจะ step ถัดไปพูดในเรื่องของการ treatment และ antidote พี่ขอพูดเกี่ยวกับ mechanism ของตัว antidote ก่อน เราก็เนื่องจากว่าพาจาก pathophysiology นะ ไอตัวไซยาไนด์เนี่ย เราไปรู้มาว่าไอตัวไซยาไนด์กับตัวไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ย มันชอบจับกับตัว methemoglobin มากกว่าฮีโมโกลบินปกติ ดังนั้นเนี่ย ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่า อ้าว เราก็ทำ antidote ซึ่ง induce ทำให้เกิด methemoglobin ไปจับกับไซยาไนด์กับไฮโดรเจนซัลไฟด์แล้วก็จะได้เป็นตัวที่สามารถขับออกไปจากร่างกายได้เพื่อเป็นการลด toxicity ของสารพิษนั้น ก็เลยเกิดมาเป็นการ develop การสร้าง antidote ขึ้นมานะ คราวนี้มาดู mechanism ของ antidote ก่อนตัวแรก เนื่องจากว่าเรารู้ว่าเราอยาก induce ทำให้เกิด methemoglobin เพื่อที่ทำให้ไซยาไนด์กับไฮโดรเจนซัลไฟด์มาจับกับตัว methemoglobin ต่างๆ เหล่านี้ ดังนั้น step แรกของการให้ antidote ก็คือ antidote ตัวแรกคือการให้ amyl nitrite หรือโซเดียมไนไตรต์ amyl nitrite เนี่ยจะมีใช้ในทางทหารใน P-HOS แต่ว่าจะไม่มีอยู่ในโรงพยาบาล จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นน้ำอะค่ะทุบแอมโปะใส่ผ้าดมเนาะในโรงพยาบาลเราจะใช้เป็น 3%โซเดียมไนไตรต์ถ้าจองจำได้ในเรื่องของบท methemoglobinemia ไนเตรตไนไตรต์ใช่ไหมส่วนประกอบของไนไตรต์เป็น oxidizing agent ที่เปลี่ยนจาก ferrous state มาเป็น ferric state ก็คือเป็น methemoglobin พอ methemoglobin เนี่ยสำหรับถ้า methemoglobin ที่เกิดขึ้นไปจับกับไซยาไนด์จะเกิดตัวสารประกอบที่ชื่อว่า cyanomethemoglobin ส่วน methemoglobin ที่ไปจับกับไฮโดรเจนซัลไฟด์จะเกิดเป็น sulfmethemoglobin ค่ะ พอหลังจากนั้นเนี่ยพอได้มาเป็นสารประกอบทั้ง 2 ตัวเหล่านี้แล้ว มันจะสามารถขับออกไปจากปัสสาวะได้ แต่สำหรับตัวของไซยาไนด์เนี่ยมันต้องการที่จะเร่งการขับออกปัสสาวะ โดยการเติมหมู่ซัลเฟอร์เข้าไปหนึ่งในนั้น ซึ่งการที่จะเติมหมู่ซัลเฟอร์เข้าไปเนี่ยจะต้องใช้ยา antidote ตัวที่ 2 ซึ่งนั่นก็คือโซเดียมไทโอซัลเฟตอาศัยเอนไซม์ที่ชื่อว่า rhodanese เปลี่ยน cyanomethemoglobin ให้กลายเป็นสารไทโอไซยาเนตและเร่งการขับออกไปทางปัสสาวะ ในขณะเดียวกันสารประกอบฝั่งทางไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เกิดพอจับกับ met แล้วเกิดเป็น sulfmethemoglobin จะเห็นว่ามันมีซัลเฟอร์อยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องใช้ antidote ตัวที่ 2 สามารถกำจัดออกขับออกไปทางปัสสาวะได้เลยเนาะดังนั้นสรุปก็คือ antidote ของไซยาไนด์จะมี 2 ตัว คือ 3%โซเดียมไนไตรท์กับ 25%โซเดียมไทโอซัลเฟต ในขณะเดียวกันฝั่งไฮโดรเจนซัลไฟด์มี antidote แค่ตัวเดียวก็คือ 3%โซเดียมไนไตรท์ก็เพียงพอแล้ว คราวนี้เนี่ยในชีวิตจริงอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอคนไข้ที่มาด้วยเรื่องของแบบ severe cyanide poisoning เลยนะ เราจะเริ่มให้ antidote เป็น full dose ก่อน full dose ในที่นี้ก็คือประกอบไปด้วยเป็น 3%โซเดียมไนไตรท์1แอมป์คือ 10 cc bolus ไปเสร็จปุ๊บ ก็จะ drip ต่อทันทีด้วย 25%โซเดียมไทโอซัลเฟต 50 cc พอให้เสร็จไปแล้วปุ๊บ เราจะประเมินอาการของไข้ซ้ำอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคนไข้ยังแบบมีปัญหาเรื่องช็อก BP drop โคม่าอยู่ อาการยังมีภาวะของ severe toxicity อยู่ เราสามารถ repeat dose ได้ ซึ่งโดสที่จะ repeat เราจะ repeat ไปครึ่งหนึ่งของทั้งสองของยา antidote ทั้ง 2 ตัว ก็คือแล้วถ้าเกิดว่าให้ full dose รอบแรกไปแล้วปุ๊บ อาการยังไม่ดีขึ้น เราจะให้อีก half dose แปลว่าตามด้วย 3%โซเดียมไนไตรท์ครึ่งแอมป์แล้วก็ตามด้วย 25%โซเดียมไทโอซัลเฟตอีก 25 cc แต่สำหรับไฮโดรเจนซัลไฟด์ไม่ได้เป็นแบบนั้นไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยคิดว่ายาแค่ของ 1 แอมป์ของโซเดียมไนไตรท์เนี่ยเพียงพอในการทรีทเมนต์แล้ว ที่เหลือจากการทรีทเมนต์ไม่ว่าจะเป็น full course แล้วก็ half full dose แล้วก็ half dose ของ antidote ของไซยาไนด์รวมไปถึงการทรีทเมนต์ของ full dose ของ 3%โซเดียมไนไตรท์ในการทรีทเมนต์ไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยพอที่เสร็จครบปุ๊บ ก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าคนไข้เนี่ยจะ recovery ได้แค่ไหนเนาะตัวถัดไปก็คือตัวคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเป็นแก๊สที่มีลักษณะพิเศษคือไม่มีสีไม่มีกลิ่นแหล่ง source common เลยก็คือเกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์เนาะน้องอาจจะเจอเห็นข่าวแบบเวลาเข้าหน้าหนาวภาคเหนือ ก็เขาก็จะใช้เครื่องทำน้ำอุ่นนะที่เป็นการแบบประดิษฐ์ขึ้นมาเองต่อกับ LPG แต่ถ้าเกิดว่า once ถ้ามันมีการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นะคะจะเกิดแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ขึ้นจะเห็นข่าวว่าแบบเช่น มีคนไปรีสอร์ทว่าเป็นแบบไปนอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำเสียชีวิตอย่างเงี้ยอาจจะต้องสงสัยภาวะแก๊สนี้ หรือว่าจุดเตาอั้งโล่อย่างเงี้ยจุดเตาถ่านแล้วก็ลมควันตัวเองในรถยนต์อย่างเงี้ยหรือว่าเป็นรถยนต์เครื่องเก่าๆแล้วก็มีการแบบการตัดต่อหรือว่าสายการท่อระบายของไอเสียเนี่ยมันมีการย้อนกลับของตัวคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยกลับเข้ามาในห้องเครื่องได้เงี้ยก็จะเกิดทำให้เกิดปัญหา toxicity ของคาร์บอนมอนอกไซด์ได้ ซอสอีกอันหนึ่งที่สำคัญแล้วก็มักจะออกข้อสอบก็คือ เจอได้ในสารกลุ่มเมทิลีนคลอไรด์ซึ่งเป็นไฮโดรคาร์บอนตัวหนึ่งนะเมทิลีนคลอไรด์หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือไดคลอโรมีเทน ตัวนี้สามารถ absorption ได้ทุก route เลยไม่ว่าจะเป็น dermal inhalation แต่ที่ most common เลยคือ ingestion พอเวลาได้รับเข้าไปในร่างกายเนี่ยจะถูกผ่าน CYP2E1 แล้วก็ทำให้เกิดตัวคาร์บอนมอนอกไซด์ release ขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยถ้าเรา expose ผ่านทางแก๊สโดยตรงอันเนี้ยเลเวลขึ้นเร็วแน่นอนใช่ไหม แต่ถ้าเกิด expose เป็นตัวสารเมทิลีนคลอไรด์เนี่ยต้องพึงระลึกไว้ว่าต้องผ่าน CYP2E1 ก่อนถึงจะทำให้เกิด CO ดังนั้นการที่ CO จะเพิ่มขึ้นสูงเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเร็ว เราอาจจะเริ่มเห็นอาการหรือว่า clinical presentation หรือว่า level ที่เริ่มสูงขึ้นของ carboxyhemoglobin level เนี่ยอาจจะต้องรอเวลาไปก่อนอาจจะประมาณแบบ beyond มากกว่า 8 ชั่วโมงเป็นต้นไป คราวนี้ pathophysiology ของคาร์บอนมอนอกไซด์ทำอะไรกับร่างกาย อันดับแรกคาร์บอนมอนอกไซด์มันไปแย่งจับกับฮีโมโกลบิน แย่งจับฮีโมโกลบินกับออกซิเจน โดยความสามารถในการจับกับฮีโมโกลบินมากกว่าออกซิเจน 200-250 เท่าเลยเนาะ ดังนั้นคาร์บอนมอนอกไซด์ชนะใช่ไหม อีกอันนึงก็คือตัวคาร์บอกซีฮีโมโกลบินเนี่ยจะ shift oxygen dissociation curve เนี่ยไปทางด้านซ้าย ซึ่งเหมือนกับเมทฮีโมโกลบินเลย การที่ shift curve ไปทางด้านซ้ายแปลว่า การที่ฮีโมโกลบินตัวนั้นนะจะปล่อยออกซิเจนไปกับให้กับเซลล์กับทิชชูจะปล่อยได้ยากขึ้นเนาะเพราะมีการจับตัวที่แน่นกว่า การปล่อยให้เซลล์ การปล่อยออกซิเจนให้เซลล์ทิชชูปล่อยได้ยากขึ้น และอันดับสุดท้ายก็คือตัว CO อ่ะมันจะไปจับกับ mitochondrial cytochrome oxidase ด้วย ซึ่ง mechanism เหมือนไซยาไนด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์เลย ก็คือไปทำให้ inhibit ตัว electron transport chain นั่นแหละ สรุปแล้วเนี่ย clinical presentation ที่เกิดขึ้นจากคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ย มันเกิดมาจากการที่ทิชชูมีภาวะ hypoxia และก็เกิดมาจากการ activation ของ inflammatory mediators ต่างๆ น้องคนไข้ปกตินะ เราจะพบว่าเราสามารถมีคาร์บอกซีฮีโมโกลบินอยู่ได้ไม่เกิน 1-2%แต่ในคนที่เป็น active smoker สูบบุหรี่จัดๆเนี่ย ก็คาร์บอกซีฮีโมโกลบินเนี่ยเพิ่มสูงได้นะคะ ในคนกลุ่มนี้อาจจะขึ้นสูงได้ถึง 5 จนถึง 10%เนาะ แต่ละตัวเนี่ย half life ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับปริมาณออกซิเจนอยู่ในบริเวณบรรยากาศออกซิเจนในตอนนั้นคาร์บอกซีฮีโมโกลบินเนี่ย half life ถ้าอยู่ใน room air จะอยู่ราวๆ 5 ชั่วโมง ถ้าอยู่ในที่ที่มี 100%ออกซิเจนจะอยู่ที่ 1-2 ชั่วโมง และถ้าเอาไปรักษาด้วยการเข้าเครื่อง hyperbaric oxygen therapy half life ของมันจะลดลงเหลือแค่ 20 นาที มาดูด้านซ้ายกันบ้าง clinical presentation มีอะไรได้บ้าง ก็จะเป็นอาการของ hypoxia ใช่ไหมคะ ataxia chest pain ปวดหัวเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียน มี cardiac arrhythmia induce ทำให้เกิด secondary MI ได้ แต่ตัวที่สำคัญที่สุดที่เรากลัวก็คือ delay neurological sequelae หรือเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า DNS ชื่อมันคือบอกว่าเป็น delay แสดงว่าก็คือเกิดกับคนไข้ที่ expose กับ CO poisoning ก่อน พอสักพักเนี่ยผ่านไปช่วงประมาณ day 2 จนถึง day 40 เนี่ย ก็เกิดอาการพังผิดปกติของทาง neuro ขึ้นมา อันนี้แหละที่ต้องระวังเพราะว่า once ถ้าเกิด delay neurological sequelae แล้วเนี่ย มีบางส่วนของคนไข้ที่ไม่สามารถที่จะหายได้เลย ก็คือเป็นแบบ permanent ไปเลย อันนี้รูปด้านซ้ายคิดว่าน้องน่าจะคุ้นอยู่แล้วแหละ เพราะพี่เคยให้ดูรูปอันนึงที่เป็น bilat basal ganglia necrosis ที่ให้ท่องว่า 3C 3M 1 1H ใช่ไหมคะ 3C อ่ะ1ใน C ในนั้นก็คือคาร์บอนมอนอกไซด์ อันนี้ในรูปก็คือเป็นบริเวณที่เป็น globus pallidus necrosis นะคะ เห็นให้เป็น hypodensity สองข้างนะ ในคนไข้ที่เป็น expose กับ high level ของตัวคาร์บอนมอนอกไซด์ การ management ล่ะ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่ของการ exposure มาจากการหายใจ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ remove คนไข้ออกมาจาก scene initial resuscitation การให้ 100% ออกซิเจนผ่านทาง non rebreathing mask at least 6 ชั่วโมง ก็คืออย่างที่บอกว่าการให้ออกซิเจนมันสามารถที่จะช่วยลด half life ของตัว carboxyhemoglobin ได้ และก็การ treatment ด้วย hyperbaric oxygen treatment การเข้าเครื่อง hyperbaric oxygen therapy เนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้าง นอกจากประโยชน์ในแง่ของการลด half life ของ carboxyhemoglobin เพิ่มออกซิเจน content แล้ว แต่จริง ๆ แล้วประโยชน์ของ HBOT ที่เรามาใช้เนี่ย คือข้อสุดท้ายเลย คือเราไม่ต้องการที่จะให้เกิด delay neurological sequelae ดังนั้นเราไม่ได้เข้าทุกคน เราอาจจะเลือกเป็นบางคนที่อยู่เขาเรียกว่าจัดอยู่ในกลุ่ม high risk ที่มีโอกาสที่จะ prone จะ develop การเกิด DNS ในอนาคต แล้วก็ให้การรักษาควรจะให้การแนะนำให้การรักษาด้วยการเข้า hyperbaric oxygen treatment แต่บอกไว้ก่อนนะคะ การให้การรักษาด้วย hyperbaric oxygen treatment เนี่ย จริง ๆ แล้วในมีหลาย ๆ study มี randomized control trial evidence อ่ะไม่ solid เลย evidence มันมีความแบบ controversy กันมาก แต่ว่าถ้าดูใน guideline หลาย ๆ guideline ของ hyperbaric เองก็จะยังแนะนำให้ให้อยู่นะคะ ก็ indication นั้นมีอะไรบ้างที่ของคนไข้ที่ควรจะแนะนำส่งไปให้การรักษาด้วย hyperbaric oxygen ได้แก่ คนไข้ที่มีประวัติ loss of conscious มาก่อน coma seizure score Glasgow Coma Score เนี่ยไม่เต็ม 15 เจาะเลเวลแล้วเลเวล carboxyhemoglobin สูงมากกว่า 25 ในคนปกติ และสูงมากกว่า 15%ในคนท้อง เพราะว่าเด็กในท้องเนี่ย susceptible กับ carboxy กับคาร์บอนมอนอกไซด์ poisoning มากกว่าเลเวลมันก็เลยลดลงต่ำกว่า การที่มีตรวจร่างกายแล้วมี neurodeficit มี cellular dysfunction มี fetal distress หรือว่าคนที่อายุมากกว่า 15 แล้ว prolong exposure นานมากกว่าเท่ากับ 1 วันเนี่ย ควรจะเป็น indication ที่แนะนำให้ส่งไปเข้าเครื่อง hyperbaric oxygen treatment อันเนี้ยคือเครื่องนี้นะคะ อันนี้คือ mono chamber แต่ว่าถ้าเป็นที่ปิ่นเกล้ามันก็จะมี multiplace อะที่เป็นเข้ากันหลาย ๆ คนได้เนาะ ต่อไปพี่จะพูดเรื่องถึงเรื่องของ caustic ingestion caustic ingestion ที่เรารู้จักกันตัว common เลยคือเป็ดใช่ไหมอันนี้มันก็ไอตัว caustic มันก็จะแบ่งออกเป็นตัวที่เป็นกรดกับตัวที่เป็นเบส ตัวที่ common ที่เราใช้ในเป็น household product คือเป็นพวกกรดไฮโดรคลอริกอะซะส่วนใหญ่ อย่างเช่นเป็ดแบบเป็ดโปรทั้งหลายอย่างเงี้ย ก็เป็นกรดไฮโดรคลอริกที่ concentration ค่อนข้างสูงเลย ประมาณสัก 13-16%อะได้เนาะ นอกจากนี้ตัว acid ตัวอื่นเช่น acetic acid oxalic acid phosphoric acid sulfuric acid หรือว่าเป็นน้ำยาล้างท่ออ่ะส่วนกลุ่มที่เป็น alkaline ก็อย่างเช่นตัวแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์โซเดียมไฮดรอกไซด์โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์และตัวที่เจอบ่อยเลยก็คือน้ำยาฟอกขาวหรือ bleach คือโซเดียมไฮโปคลอไรต์คือเป็นส่วนประกอบของตัวไฮเตอร์นั่นแหละคือบ้านเราเนี่ย ถ้าผลิตภัณฑ์ household product ที่เป็นกรดอะส่วนใหญ่ concentration มันจะสูงเป็นหลักแบบ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ up แต่ถ้าเกิดว่าในบ้านเราอะที่เป็นส่วนประกอบ composition ที่เป็นเบสอย่างเช่น bleach เป็นโซเดียมไฮโปคลอไรต์ concentration มันจะไม่สูงมาก มันจะตกอยู่ราวๆประมาณสัก 3-6%เท่านั้น เวลาการเกิด local tissue injury นะคะ ถ้าเป็น acid จะทำให้เกิด coagulative necrosis ส่วน pathophysiology ของการเกิด alkaline local injury จะทำให้เกิดลักษณะที่เป็น liquefactive necrosis นอกจาก local effect ที่จะเกิดขึ้นแล้วยังสามารถทำให้เกิด systemic toxicity ได้ได้แก่ภาวะ metabolic acidosis acute hemolysis coagulopathy AKI และการเกิด non cardiogenic pulmonary edema หลาย ๆ ครั้งอะค่ะ คนไข้เขาจะชอบเอาสาร 2 ตัวมาผสมกันเพื่อแบบทำความสะอาดห้องน้ำอะแล้วอยู่ในแบบปิดอยู่ในห้องน้ำห้องเล็ก ๆ อย่างเงี้ย แล้วก็มาหาเราด้วยอาการแสบตา แสบปาก แสบคอ ไอเยอะ เหนื่อยหอบอย่างเงี้ย อาจจะต้องระวังนะ คือนอกจากว่าการที่เอาสาร 2 ตัวมาผสมกัน นอกจากจะต้องระวังเรื่องของ toxicity ของแต่ละตัวแล้วเนี่ย การที่เอาสารมันมาผสมกัน 2 ตัว ยังทำให้เกิดเป็นแบบ chemical ถ้าเรียนสมัยเคมีอาจารย์อูก็จะทำให้เกิดตัวสารประกอบอีกตัวหนึ่งได้ อย่างเช่นตัว common เลยนะ เอาเป็ดอย่างเงี้ย เป็ดคือไฮโดรคลอริก ผสมกับตัวไฮเตอร์ ไฮเตอร์คือโซเดียมไฮโปคลอไรต์เอามาบวกกันเนี่ย จะเห็นคลอไรด์บวกคลอไรด์แล้วได้เป็นตัวคลอรีนแก๊สขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะ ดังนั้นคนไข้ที่ล้างห้องน้ำแล้วเอามาผสมกันน่ะ มันจะได้เกิดเป็นแก๊ส มีควันควันขึ้นมาเนี่ย เป็นแก๊สคลอรีนนะ พอสูดดมเข้าไปจะเกิด toxicity ของตัวคลอรีนได้ด้วย ซึ่งตัวคลอรีนแก๊สเนี่ยจัดอยู่ใน irritate เป็น irritate gas ซึ่งมีความสามารถในการละลายน้ำแบบที่เป็น intermediate water solubility การที่มันละลายน้ำได้แบบกลางๆเนี่ย toxicity ที่ของมันที่จะเกิดขึ้นนะคือเกิดได้ทั้ง upper respiratory tract แล้วก็ lower respiratory tract คนไข้จะมีอาการแสบตา ไอเยอะ เจ็บคออย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอาการทาง lower tract ก็คือจะเป็นอาการหอบเหนื่อย lung มี wheezing อย่างเงี้ย แล้วก็สามารถ turn กันมาเป็น pulmonary edema ARDS ได้เนาะ อีกตัวหนึ่งที่เอาผสมกันแล้วก็จะเกิดเป็นตัวอีกตัวหนึ่งอีกเป็น product อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ ถ้าเราเอา bleach หรือโซเดียมไฮโปคลอไรต์บวกกับแอมโมเนียจะได้เป็นแก๊สคลอรามีนซึ่งเป็น irritate gas อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน แต่ irritating gas ตัวนี้เป็นตัวที่มีความสามารถในการละลายน้ำแบบต่ำ ดังนั้นตัวที่มีความสามารถในการละลายน้ำต่ำเนี่ยจะมีอาการ clinical toxicity เด่นเฉพาะ upper respiratory tract ก็คือจะมีแสบตาแสบคอไอเยอะเฉยๆ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ pulmonary edema ยกเว้นว่าต้อง exposure ในขณะที่ขนาดแบบเยอะมากจริงๆ ถึงจะลงไปใน lower tract ได้ นั่นก็คือตัวถ้าเอา bleach บวกแอมโมเนียจะได้เป็นตัว chloramine gas นะ คราวนี้ extent ของ injury ขึ้นกับอะไรบ้าง ขึ้นกับ conc ขึ้นกับ volume ขึ้นกับ pH ยิ่ง pH ยิ่งต่ำมากเช่นต่ำกว่า 3 หรือสูงมากคือสูงมากกว่า 11 โอกาสการเกิด injury ที่เยอะรุนแรงก็จะสูงขึ้น duration of contact physical property ก่อนหน้านี้มีคนพูดถึงว่าถ้าเป็นรูปแบบ caustic ที่มันเป็น solid หรือว่าเป็นเกล็ดเนี่ย มักจะเกิด injury กับ esophagus แต่ถ้าเป็นน้ำจะเกิดกับ stomach แต่ว่าไม่จำเป็น คือทั้งคู่สามารถเกิด injury ได้ทั้ง esophagus แล้วก็ทาง stomach ได้ทั้งคู่ การมีอาหารอยู่ในกระเพาะมาก่อนหรือเปล่า แล้วก็ค่า TAR คำย่อมาจาก titrable acid อันนี้เขียนผิดว่ะ Titrable acid or alkaline reserve คือปริมาณของสารที่อยู่ในสภาวะ pH ตรงกันข้าม ที่เติมเข้าไปแล้วทำให้สารนั้นเข้าสู่ภาวะที่เป็นกลาง หรือว่าเข้าสู่ภาวะที่เป็น physiologic pH สมมุติมีสารสารหนึ่งที่มีฤทธิ์เป็นกรด TAR ก็คือหมายความว่าปริมาณเบสที่จะต้องเติมเข้าไปเพื่อให้ไอสารตัวเนี้ยมี pH เท่ากับ 7 ดังนั้นถ้าค่า TAR ยิ่งสูง แปลว่าโอกาสที่จะทำให้เกิด injury เยอะก็จะมากขึ้นนั่นเอง ในแง่ของการ management ล่ะ ก็อันดับแรก resuscitate ABC ประเมินดูเรื่องของ airway มีเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มีปัญหาเรื่องของ upper airway obstruction มี stridor ที่ต้องรีบแก้ด้วยการ intubate ก่อนหรือเปล่า การ endoscopy มาดูว่าคนไหนเนี่ยควรจะต้อง consult ศัลย์เพื่อไปส่งไปทำ EGD หรือ endoscope เนี่ย หรือเปล่าเนี่ย ก็คือขึ้นอยู่กับว่าถ้าตามดูตามในหนังสือทินทินนะของน้องก็จะถ้าคนไข้ที่เป็น intentional ingestion scope ทุกคน ระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือ scope ให้ได้เร็วที่สุดภายใน 12 ชั่วโมง หรือถ้าเป็นไปได้ก็คือภายใน 24 ชั่วโมง แต่ไม่ควรเกิน 24 ชั่วโมง เพราะว่ามันจะมีความ tissue friable โอกาสที่ scope ไปแล้วเนี่ยจะทะลุจะแตกค่อนข้างสูง หรือถ้าคนไข้ไม่ได้กิน intentional ingestion แต่ว่ามี sign ของ serious toxicity ไม่ว่าจะเป็น stridor มี oropharyngeal burn ร่วมกับ drooling หรือว่ากินอาหารไม่ได้ ก็ควรจะ consult ศัลย์ไป scope เนาะคราวนี้ imaging พอเรา scope เข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีการ grading ภายภาพที่เห็นจากการ scope ออกมาเป็นเกรดต่างๆ เป็น stage เกรด 1 เกรด 2 แบ่งออกเป็น 2A 2B แล้วก็เกรด 3 กระบวนการ classification อันนี้เขาใช้ชื่อที่เรียกว่าเป็น Zargar classification นะคะ อุ้ย ซึ่งถ้าเป็น Zargar เกรด 1 คือแค่ mucosal แดงๆ เฉยๆ แต่ถ้ามันมี injury ที่ลึกขึ้นไปถึงในชั้น mucosa submucosa แยกกันระหว่าง 2A กับ 2B ตรงที่ 2A เนี่ยจะเป็น esophageal erosion ที่ลักษณะเป็น longitudinal ulcer อยู่เป็นลายตรงๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่มัน deep แล้วก็เป็นลักษณะ esophageal erosion ที่เป็น circumferential แบบนี้ก็จะเป็น stage 2B ส่วน stage 3 ก็คือ injury เยอะขึ้นมี necrotic tissue เกิดขึ้นมา ทำไมเราต้องเกรดตาม Zargar classification เนี่ย เพื่อเราเอามาใช้ในการ guide การ treatment แล้วก็สามารถที่จะบอก prognosis ให้กับคนไข้ได้ ถ้าเป็นเกรด1เนี่ยของ esophageal injury อันเนี้ยไม่น่าจะเกิด risk ของการเกิด stricture หรือ carcinoma ในอนาคตเลย scope เสร็จปุ๊บ ให้คนไข้กินเองได้เลย แล้วก็ supportive care กลับบ้านได้ แต่ถ้า scope ออกมาแล้วเป็นเกรด 2A อันนี้ให้ลองคนไข้ให้ลองกินเองทางปากดูก่อน แต่ถ้ากินไม่ได้เนี่ยก็สามารถ feed ให้อาหารผ่านทาง NG ก็ได้หรือ NJ ก็ได้ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าการ feed ผ่านทาง NG หรือ NJ เนี่ยจะต้องทำ under scope เท่านั้น เราจะไม่ใส่เป็นแบบ blind technique เพราะว่ามันมีโอกาสทะลุได้ หรือถ้า feed ทาง NG NJ อะไรพวกนี้ไม่ได้ ก็เป็น percutaneous feeding หรือให้เป็นทาง IV เป็น parenteral feed ก็ได้ ในกลุ่มตั้งแต่ 2A เป็นต้นไปเนี่ยจำเป็นจะต้อง admit อยู่ในโรงพยาบาล ต่อไปถ้าเป็นเกรด 2B และเกรด 3 กลุ่มนี้ต้องเฝ้าระมัดระวังเลย เพราะว่าใน acute phase เนี่ยก็สามารถเกิด complication ได้แก่การเกิด hemorrhage แล้วก็การเกิด perforation ในขณะเดียวกันใน delay phase และ late phase เนี่ยสามารถมีเกิดเพิ่ม risk ของการเกิด esophageal stricture แล้วก็ turn กลับมาเป็น carcinoma ได้สูงกว่าเกรดอื่นๆ ในกลุ่มนี้เราจะ NPO เราจะไม่ให้กินทางปากเลย แต่ว่าเราจะให้ feed ทาง percutaneous feeding เนาะใส่ทาง feed PEG หรือถ้าทำ PEG ไม่ได้ก็ให้ทาง IV ไปเป็น parenteral nutrition และในกลุ่มตั้งแต่ 2B กับกลุ่ม 3 เนี่ย admit ทุกราย admit ทุกรายตั้งแต่ 2A อยู่นะ แต่เป็น 2B กับกลุ่ม 3 จะต้อง admit อยู่ใน ICU ค่ะคราวนี้ในแง่ของการ treatment ส่วนอื่นๆนะคะ คือก็จะมีคนทำ study เรื่องของ role ของการให้สเตียรอยด์ให้ได้ไหม จริงๆแล้ว original อ่ะมันมาจากกลุ่มคนไข้ที่เป็นกลุ่มคนไข้ส่วนใหญ่เป็นไข้เด็กที่กิน caustic agent ซึ่งส่วนใหญ่เป็น base alkaline พอกินเข้าไปแล้ว scope มาเป็นเกรด 2B เขาให้การ treatment ด้วยการให้สเตียรอยด์ก็คือ methylpred antibiotic เป็น ceftri 1กรัม แล้วก็ให้เป็นตัว cimetidine ที่เป็น H2 blocker เขาพบว่าการให้สเตียรอยด์เนี่ยสามารถลดการเกิด stricture ได้ เทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ให้อย่าง significant ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเอามา apply ใช้ได้ ก็คือว่าถ้าเฉพาะในเกรดเฉพาะ 2B เท่านั้นนะ เกรดอื่นไม่ให้ เราก็อาจจะเอา methylprednisolone เอามาใช้ในการ treatment ได้ให้ประมาณ 3 วันเนาะ แต่ว่าในเกรดอื่นๆไม่ควรให้ เพราะว่าตัวสเตียรอยด์เองก็มีโทษเหมือนกัน คือสเตียรอยด์อาจจะทำให้เพิ่ม risk ของการเกิด GI hemorrhage หรือว่าเพิ่ม risk ของการเกิด infection ได้ง่ายขึ้น อันดับถัดมาเมื่อไหร่เราจะ consult หมอคุณหมอศัลยกรรมก็คือมาดูก่อนว่าถ้ามี sign ของการแตกเช่น esophageal perforate มีเจอ peritoneal air มี peritoneal sign peritonitis อันนี้ตรงไปตรงมาเลยว่า consult ศัล แต่ก็อาจจะมี clue อื่นๆอีก อย่างเช่นกินมาด้วยโดสปริมาณที่เยอะ คนไข้ช็อกไม่หาย หรือว่า lactic acidosis ตลอดเลย เราสงสัยว่าจะมีปัญหาเรื่องของ esophageal perforate หรือเปล่า ก็สามารถ consult ศัลได้เหมือนกัน เมื่อกี้ถ้าตามหนังสือทินทินนะเขาจะ recommend ว่าเขาจะแนะนำให้ scope ทุกรายในคนไข้ที่กินเป็น intentional caustic ingestion อันนี้ตารางอันนี้พี่เอามาจากไดอะแกรมของ New England Journal ก็จะคล้ายๆกับที่พี่ practice อยู่นะคะ ก็คืออันดับแรกเราแบ่งก่อนก่อนว่าคนไข้อยากกิน caustic agent มาเป็น acid หรือว่าเป็น alkaline ถ้าเป็น acid อย่างที่บอกไปว่าใน household product เราอะ acid สารประกอบ concentration มักจะสูงอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยควรจะต้อง scope ทุกราย แต่ในขณะเดียวกัน alkaline เนี่ย อย่างเช่น bleach เนี้ย percentage มันไม่ concentration มันไม่ได้สูงมากอาจจะ 3-6%อย่างเงี้ย ก็ประเมินต่อ ถ้าเป็น intentional ตั้งใจกิน ควร scope หมดใน alkaline แต่ถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจกินนะคะ เราก็มาดูว่าคนไข้มี sign ของ symptom หรือเปล่า ถ้ามีคลื่นไส้อาเจียน และน้ำลายไหลเยอะ หรือว่ามีstridor ก็ควรจะส่งไปทำ endoscope เหมือนกัน